วันนี้ไม่ได้พกมาเลยครับ ไม่มีกระเป๋าตังค์เลยครับ มีหนี้มีสินครับผมที่มี
ตรงนี้มีอยู่ ร้อยสามสิบ ครับ ตรงนี้อีก หนึ่งร้อย ครับผม
น่าจะประมาณเกือบร้อยล้านนะ ประมาณ แปดสิบ ล้านบาทได้
มีติดตัวอยู่นะคะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ มีติดตัวหนึ่งร้อยบาททุกวัน
ตอนนี้มีติดตัวอยู่แค่ สี่สิบ ครับผม มีแค่นี้เลยทั้งเนื้อทั้งตัว
นี่ฮะถุงนี้ พกมาร้อยหนึ่งฮะ แต่แบงค์เขียวนะ
อ๋อ วันนี้พกเงินมา ห้าสิบ ค่ะ
เลขสวย
ไม่ได้พกครับ เน้นเน้นยืมเพื่อน
เน้นยืมเพื่อน
ห้า
กระเป๋าซ้าย ห้าร้อย บาทครับ แต่ว่ากระเป๋าขวาเนี่ย
โปห้าร้อยกิก Reserve Titanium Color ครับ
ห้าสิบสอง เค นี่
เลขสวย
เงินเหรอ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อน แบงค์ม่วงนะจ๊ะ มีแค่นี้ละค่ะหกร้อยบาท
เอ่อเงินสดไม่ไม่มีเลยครับ แล้วก็ในบัญชีก็ไม่มีครับ แต่ว่าผมอะฝากเงินไปใน Inter หมดแล้วฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากเทรดนะครับนึกถึง InterStellar Group นะครับผม